สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีนะครับกับผมจำนงค์ไชยมงคล วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขออนุญาตเข้ามาคุยพูดเช้าอ่านข่าวแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะนะครับวันนี้มันมีแต่เรื่องข่าวที่ เรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นข่าวใหญ่กลบข่าวรัฐบาลนะครับผู้กำกับ เฟอร์รารี่เนี่ยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็โอ้ดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ยนะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตำรวจยศพลตำรวจพันตำรวจเอกนี่นะ จะมีรถ หรูเนี่ยโอ้โหราคามูลค่าแล้วเป็นร้อยร้อยล้านนะ บ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆเออรามอินทราเนี่ยสนามกอล์ฟรามอินทราเนี่ยบ้านเนื้อที่ห้าไร่กว่า โอ้เลยเป็นหมู่บ้านในหมู่บ้านจัดสรรนะฮะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไปซื้อที่ตามรอบ นะเสร็จแล้วก็เอามาเอามาอะไรล่ะ เอามาสร้างบ้านอ่ะเอออย่างนั้นราคาจะไม่เยอะโอ้อันนี้ไปซื้อในหมู่บ้านจัดสรรพื้นที่ปลูกบ้าน นายตำรวจยศพันตำรวจเอก ห้าไร่กว่าบ้านหรูใหญ่โอ้โหนะครับผมก็ไม่รู้จะคำนวณว่ามันต้องเป็นหลักร้อยล้านนะถ้าหมู่บ้านอย่างหมู่บ้านปัญญาอย่างเงี้ยนะไร่หนึ่งก็ปาก็ไปอยู่ประมาณสักยี่สิบล้านได้มั้ง <laughs> ไม่ต่ำนะหมายถึงว่าที่ดินอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ก็กลบข่าวรัฐบาลไปมากพอสมควร แต่ยังไงแล้วแต่นะครับข่าวรัฐบาลนั้นก็ยังเป็นข่าวที่เราจะต้องติดตาม นะเมื่อวานนะสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะมาตราสามอันนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะโดยมติเสียงส่วนใหญ่ก็โหวตเป็นบัตรสองใบ แล้วก็มีสสเขตจำนวนหนึ่งร้อยคน ขอไปฮะจำนวนเขตจำนวนสี่ร้อยคนแล้วก็มีบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน แต่ก็ต้องไปรอรุ้นนะครับเนื่องจากว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการพิจารณาในวาระที่สองที่กรรมาธิการเขาพิจารณาแล้วเนี่ยกลับเข้าสู่สภาอย่างเมื่อวานจบไปตอนกลางคืนเนี่ยนะครับต้องทิ้งเวลาไว้อีกประมาณสิบห้าวัน แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้ามาโหวตคราวนี้แหละครับว่าสวจะโหวตรับหรือไม่ นะสวจะโหวตรับหรือไม่นะผมซึ่งผมมองว่า น้อยนะโอกาสที่สวจะโหวตอาจจะนั่งอยู่เฉยๆก็ได้เพราะอย่าลืมว่าการโหวตรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องใช้สวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือประมาณแปดสิบห้าคนประมาณนะแปดสิบสี่ แปดสิบห้าคนโดยประมาณขนาดนั้นเอาละครับวันนี้ขออนุญาตเอาประเด็น สั้นๆนะครับคือประเด็นที่ผมเขียนในเรื่องของปปชครับ นะเรื่องปปชปปช ชื่อเต็มคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับ วันก่อนก็พูดเรื่องปปช.ไม่ยอมเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของประยุทธ์ แล้วก็ไม่ยอมเปิดบัญชีทรัพย์สินของวิษณุ พูดกันไปแล้วนะครับอันนี้พูดกันไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ย นะก็มาพูดถึงเรื่องปปช.อีก นะการไม่เปิดบัญชีทรัพย์สินของประยุทธ์และวิษณุอันนี้ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากพอสมควรว่าทำไมคุณไม่เปิดทำไมไม่มองกฎหมายในลักษณะที่คุ้มครองประโยชน์ของประเทศชาติและส่วนรวมทำไมไปมองกฎหมายว่าถ้าถ้าไปเปิดแล้วประยุทธ์จะฟ้องวิษณุจะฟ้องผมก็เลยไม่เปิดดีกว่าอ่านี่ก็เป็นเรื่องกระแสวิพากษ์วิจารณ์วันนี้มาอีกเรื่องหนึ่งครับนะผมดูจากหนังสือพิมพ์นะนะที่ปปช.ไปใช้เงินเจ็ดล้าน นะครับเจ็ดล้าน จ้างอะไรรู้ไหม จ้าง บริษัท นะทำการโฆษณาว่า หยุดโกง โอ้แพงนะครับ พูดคำว่าหยุดโกงมาจ้างผมเนี่ยผมคิดห้าสิบบาทนะครับ <laughs> ถ้ามาจ้างรายการตรงไปตรงมานะ รายการตรงประเด็นเนี่ยพูดคำว่าหยุดโกงประชาชนหรือว่าข้าราชการหรือใครก็แล้วแต่ช่วยกันปราบช่วยกันหยุดโกงเนี่ยผมคิดห้าสิบบาทนะครับ อย่างมากก็ร้อยหนึ่งฮะ แต่ปปช.ไปจ้างบริษัท นะที่จากข้อมูลตามข่าวนะครับซึ่งสำนักข่าวอิสราเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบข้อมูลจากกรมพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์อะนะบริษัทที่รับงานไปก็คือบริษัทอะไรเนี่ย นะครับโมจิโต้เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ก็รับงานในการโฆษณาว่าหยุดพูดหยุดโกงเนี่ยซัดไปเจ็ดล้าน ฮ่า เอาละสิงานนี้ พูดต่อไม่ค่อยไหวแล้วครับ อันนี้ประธานปปชนะครับพลตำรวจเอกวัชรพลนี่ก็ออกมายอมรับนะครับ นะยอมรับถ้าตามข่าวนี่บอกว่าเอาละนะปปชประธานปปชขอน้อมรับผิด นะพูดหยุดโกง เผยบริษัทอดีตดาราดังได้งบกว่าเจ็ดล้านดูแลแคมเปญอันนี้คือพาดหัวข้อข่าว แล้วก็มาย่อหน้าบอกว่าประธานปปชขอน้อมรับผิดจากประเด็นดราม่าของแคมเปญพูดหยุดโกง เผยบริษัทของอดีตดาราดัง นะต่ายณัฐพลได้งบกว่าเจ็ดล้านบาทดูแลโปรเจกต์ แล้วก็ ประธานปปช.ก็ออกมายอมรับอีกว่าวันนี้ต้องน้อมรับว่าเรื่องข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลรวดเร็ว นะแล้วก็ยอมรับบอกว่า อา อาจมีการปรับปรุงแก้ไขดำเนินการอย่างไร นะทั้งหมดถือเป็นบทเรียนและความผิดพลาด เป็นบทเรียนและความผิดพลาดข้อแนะนำต่างๆปปช.น้อมรับ และเป็นกระบวนการส่งเสริมให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมรณรงค์ในการหยุดโกง อาจจะมีผิดพลาดบ้างทางเราน้อมรับ ทุกอย่างตั้งใจให้คนรณรงค์มีส่วนร่วม อาจไม่ครบถ้วนไม่รอบคอบไปบ้าง คราวหน้าจะได้ไม่เกิดข้อบกพร่องมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือจะต้องไปประเมินครับ เสียสตังค์ไปเจ็ดล้าน นะตามข่าวคือไม่น้อยกว่าเจ็ดล้านจากปปชนะครับนี่องค์กรปราบปรามคอร์รัปชันนะครับ จ้างโฆษณาคำว่าหยุดโกงเนี่ยหมดไปเจ็ดล้านครับ นะท่านก็ออกมายอมรับด้วยความผิดพลาดแล้วครับ นะว่ามันอาจจะแพงหรือเปล่า แต่ความจริงหน่วยงานที่ปปชเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบการทุจริตนะครับข้อมูลในการจ้างในการต่างๆท่านจะต้องมีข้อมูลพร้อมนะอย่าให้ใครมากล่าวหาหน่วยงานปปชว่าทุจริตหรือว่ามีประโยชน์ได้เสียนะโอ้ยมันเสียชื่อถ้ากับองค์กรนี่ล้มเลยนะครับ ละเนระนาดเลยฮะ ถ้าองค์กรปปชนะ ถูกกล่าวหาว่าเป็นหน่วยงานที่ มีนอกมีในหรือทุจริตคอร์รัปชัน ประเทศนี้จบเลยนะครับประเทศนี้จบเลย แต่ในมุมของผมเนี่ยจ้างเจ็ดล้านในยุคโซเชียลมีเดียปัจจุบันผมว่าแพงครับ ถ้าเป็นอดีต นะอดีตก็ยังแพงนะครับอดีตสมัยที่รายการทีวีรายการอะไรที่มันค่อนข้างจะโฆษณาแพงเนี่ยอันนั้นผมก็ยังถือว่าแพงเพราะเนื่องจากว่าการพูดคำว่าหยุดโกงเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยฮะ นะจ้างใครสักคนไม่ต้องมากหรอกครับ ไม่ต้องไปเสียค่าจ้างพรีเซนเตอร์ไม่ต้องไปเสียค่าจ้างโฆษณาอะไรเลย นะถ้าจะเสียเงินเจ็ดล้านเอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาพูดสัญญากับประชาชนครับ บอกว่าเราจะหยุดโกงจะต้องไม่มีการโกงในรัฐบาลที่ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่หลังการยึดอำนาจต้องไม่มีโกง นะถ้าโกงผมจะลาออก แค่นี้ก็จบแล้วครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเจ็ดล้านไปจ่ายค่าบริษัทโฆษณานะครับอันนี้ก็เป็น แน่นอนครับมันต้องมีข้อสงสัยฮะ ต้องมีข้อกังขาของพี่น้องประชาชน เพราะถ้ามาจ้างรายการตรงไปตรงมานะจ้างรายการตรงประเด็นเนี่ยผมคิดแค่ห้าสิบบาทถึงร้อยบาทเองนะครับ หรือมาขอฟรียังให้เลยครับ <laughs> มาขอฟรีผมจัดให้เลยนะครับ เพราะว่าเรื่องโกงเป็นวาระแห่งชาติครับ ที่เราจะต้องช่วยกัน ไม่ต้องมาเสียเงินแล้วครับบอกว่าโอ้ยหยุดโกงเนี่ยเสียเงินไปเจ็ดล้านเนี่ยอายเขานะครับไปพูดประเทศใดในโลกเนี่ยว่าประเทศไทยเนี่ยแค่พูดคำว่าหยุดโกงเนี่ยนะเสียเงินไปเจ็ดล้านเนี่ยโอ้ไม่รู้จะไปพูดกับใครที่ใดในโลกเลยนะครับ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม เสียเงินไปล้านพูดคำว่าหยุดโกงเนี่ยวันนี้ถามจริงๆครับ การทุจริตคอร์รัปชันการโกงบ้านโกงเมืองมีไหมครับ ยังเยอะอยู่ไหมครับ มันน้อยลงไหมครับเสียเจ็ดล้านถือว่าเสียค่าโง่หรือเปล่าไม่ทราบนะ นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่หนังสือพิมพ์หยิบมาพูด ผมก็อดไม่ได้ครับข่าวประเภทอย่างนี้เพราะเป็นเรื่องที่มันเป็นหัวใจ ของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ องค์การปปชนะวงการปปชหรือว่า ปปชนี่แหละ นะครับ องค์กรเนี้ย ได้ถูกสังคมเพ่งเล็งมาตั้งแต่หลังการประยุทธ์อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาแล้ว ถูกการวิพากษ์วิจารณ์จากภาคประชาชนตั้งแต่วินิจฉัยคดีนาฬิกาพลเอกประวิตร แหวนแม่นาฬิกาพ่อ <laughs> นาฬิกาเพื่อนนะครับ แหวนยืมแหวนของแม่นาฬิกายืมเพื่อนเนี่ยอันนี้ก็ทำให้องค์กรปปชเนี่ย ถูกสังคมมองในเชิงลบเนี่ยมากพอสมควรละ นะครับมาเรื่องที่สอง นะมาเรื่องไม่ยอมเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของประยุทธ์แล้วก็ของนายวิษณุเครืองามอีกอันนี้ก็เป็นดอกอีกดอกหนึ่งนะครับ ที่สังคมก็ วิพากษ์วิจารณ์อยู่มากพอสมควรมาเจอดอกนี้ครับวันนี้เพิ่งบอกว่า มันปิดไม่มิดนะครับ มันปิดไม่มิดเสียเงินเจ็ดล้านนะเพื่อแค่คำพูดว่าหยุดโกงเนี่ยนะฮะ โอ้นะครับราคาแพงเหลือเกินเนาะ นะแพงเหลือเกินเขามาพูดหยุดโกงและหมดไปเจ็ดล้านเนี่ยนะครับต่อให้ ระบบโซเชียลแต่ผมเอ๊ะจริงๆนะ ผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้เห็นในสื่อ หรือท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบผมยังไม่เห็นเลยนะเอาเงินเจ็ดล้านไปพูดหยุดโกงเนี่ยไปพูดในช่องไหนเหรอครับ เออเอาไปทำอะไรครับ พูดในช่องทีวีหลักช่องไหนบ้างครับ หรือใครเป็นคนพูดเลยครับเออนะผมอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารดูนะ นะแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดติดตามข่าวสารดูแล้วเฮ้ยเคยเห็นนี่ว่าก็บอกมาก็ได้นะครับแต่ผมนี่ไม่เคยเห็นจริงๆนะไม่เคยเห็นจริงๆ แต่จะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่ผมว่าโอ้โหเจ็ดล้านนี่มันโคตรละแพงนะในมุมผมนะ นะครับในฐานะที่เราทำสื่อ เราอยู่ในแวดวงของสื่อแวดวงของทำมาค้าขายแวดวงต่างๆนานานะครับ จนกระทั่งท่านประธานปปชก็ออกมายอมรับแล้วครับว่าต้องน้อมรับ นะเกิดอยากเป็นกระบวนการส่งเสริมให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการรณรงค์ ความจริงนี่นะครับ เอกชนนี่นะไม่ต้องรณรงค์หรอกครับ สำนึก ของตัวผู้บริหารประเทศจะต้องกล้าประกาศครับ หนึ่งมีทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ต้องห่วงนะครับผมเอาตาย นะหรือผมจะลาออกถ้ามีทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาลผมเนี่ยกล้าไหมล่ะครับ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องแสดงออกในเบื้องต้นก่อนณเวลานี้ คือต้องไปบอกปปชว่าปปช คุณไม่ต้องกลัวที่ผมจะฟ้องคุณหรอกผมคุยกับคุณวิษณุเครืองามแล้ว ว่าถ้าคุณเปิดบัญชีทรัพย์สินของผมเนี่ยผมจะไม่ฟ้องคุณหรอกเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวผม ในการฟ้องคุณมันเปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผมเนี่ยนะครับนี่คงไม่มีหรอกของผมและนายวิษณุเครืองามเนี่ยเปิดเลย นะเปิดเลยอ่าต้องแสดงตรงนี้ก่อนนะครับอย่าไปอุบอิบอุบอิบอุบอิบแหมทำทีเป็นไม่อยากให้เขาเปิดอ่ะไม่ทำทีหรอกจริงๆก็ไม่อยากเขาเปิดเลยนะครับเอากฎหมายมาอ้างกฎหมายเขียนในสมัยคสช.นะครับในยุคการยึดอำนาจนี่แหละครับ นะฮะเอาฝากเป็นประเด็นสั้นๆนะผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะไปประชุมกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะเรื่อง อ่าบริษัทนะครับห้างหุ้นส่วนบริษัทต่างๆวันนี้มีการประชุมกรรมาธิการช่วงบ่าย นะครับเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวสักนิดหนึ่งจะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับก็ขออนุญาตเข้ามาทักทายหยิบประเด็นเรื่องนี้มาพูดส่วนท่านผู้ชมจะคิดอย่างไรแล้วแต่ท่านนะครับไม่ได้การชี้นำก็ไปดูข่าวเองกันแล้วกันผมก็อ่านตามข่าว นะครับและเมื่อประธานออกมายอมรับอย่างนี้มันก็ต้องว่ากันไปตามนี้แหละครับไม่รู้จะพูดยังไงนี่ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สวัสดียามเช้าเข้ามาขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นนะครับหน้าที่ของคนไทยวันนี้ต้องติดตามทุกองค์กรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคสืบทอดอำนาจมันจะมีอะไรโผล่ๆให้เห็นเยอะ ถ้าประชาชนเพิกเฉยประชาชนละเลยนะครับทุกอย่างที่เราคิดมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละครับนะอย่างตำรวจยศพันตำรวจเอกโอ้โหนะครับมีรถลัมโบกินี่มีรถหรูเป็นร้อยร้อยคันโอ้ นะบ้านอยู่หลังห้าไร่กว่าในหมู่บ้านจัดสรรแล้วไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดานะครับ นะหมู่บ้านปัญญาอย่างเงี้ย โอ้นะครับ นะเรียก my god เลยทีเดียว นะครับตามจับให้ได้นะครับเรื่องจริงจะเป็นอย่างไรผู้กำกับโจ้เฟอร์รารี่ก็ค่อยไปว่ากัน ครับขอบคุณอีกครั้งครับวันนี้ขออนุญาตจากลาด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ